โตที่เยาวราช เฉินหลง รักลูกชาย ทิ้งลูกสาวให้เป็นขอทาน วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม เว็บไซต์ Yahoo News รายงานว่า แอตตาอู ลูกสาวนอกสมรสของซุปตา ดารานักบูแจ็คกี้ชาน หรือเฉินหลงที่เกิดกับอดีตนางงาม เอเลนอู และเคยตกเป็นกระแสฮือฮาเมื่อหลายปีก่อนหลังชีวิตพลิกผัน ต้องกลายเป็นคนไร้บ้าน จนต้องออกมาโพสต์คลิปลงโซเชียล เพื่อขอความช่วยเหลือ แต่กลับถูกคนเป็นแม่โต้ผ่านสื่อว่าถ้าไม่มีเงิน ก็ควรออกไปหางานทำซะ ไม่ใช่คิดแต่จะพึ่งพิงชื่อเสียงของใคร กระทั่งเมื่อไม่กี่วันก่อนชื่อของแอตตาและประโยคที่ว่าพ่อเดียวกันชะตาต่างกัน กลายเป็นที่พูดถึงอย่างมากในเวยป๋อแพลตฟอร์มออนไลน์ยอดนิยมของจีน หลังมีการแชร์ต่อภาพของแอตตาในวัย ยี่สิบสอง ปีที่กำลังยืนเข้าคิวรออาหารแจกฟรีอยู่ข้างถนน โดยสวมใส่เสื้อผ้าซอมซอ สีหน้าดูอิดโรยไม่สดใส แต่ในทางกลับกันเจซีชาน วัย สามสิบเก้า ปี ลูกชายของซุปตาดารานักบูที่เกิดจากภรรยาอย่างหลินฟงเจียว เพิ่งจะโพสต์ ไอ จี Story ขณะนั่งรถหรูโรลส์รอยซ์ในช่วงเวลาไล่เลี่ยกัน ซึ่งก็ทำเอาชาวเน็ตอดไม่ได้ที่จะเอามาเปรียบเทียบความแตกต่างของทายาทซุปตาทั้งสองคน ที่คล้ายจะอยู่กันคนละโลก นอกจากนี้ชาวเน็ตจำนวนมากก็แห่กันไปที่เวยป๋อของเฉินหลง โดยทิ้งข้อความไว้ใต้โพสต์ที่โปรโมทหนังสือเล่มใหม่ พร้อมตั้งคำถามว่าเขาได้เห็นภาพของลูกสาวแล้วหรือไม่ จากรายงานของเว็บไซต์เซี่ยงไฮ้อีสต์เมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ นำเสนอเนื้อหาส่วนหนึ่งจากบทสัมภาษณ์ของซุปตานักบูชื่อก้องโลกเฉินหลงเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งกลายมาเป็นที่พูดถึงอีกครั้งในขณะนี้ ภายหลังจากที่เฉินหลงออกมากล่าวถึงความสัมพันธ์ของเขากับหลินฟงเจียวภรรยาที่ใช้ชีวิตคู่กันมานานถึง สามสิบห้า ปี และมีลูกชายด้วยกันหนึ่งคนก็คือเจซีชาน เฉินหลงยอมรับว่าเหตุผลที่ทำให้เขาตัดสินใจแต่งงานก็คือการที่หลินฟงเจียวตั้งท้องลูกของเขา มันเป็นอุบัติเหตุที่เธอตั้งท้องเจซี ผมไม่เคยคิดที่จะแต่งงานกันมาก่อน ผมรู้สึกคล้ายกับถูกบังคับให้แต่งงาน เฉินหลงยอมรับและสารภาพว่าที่เขาแต่งงานกับเธอก็เพื่ออนาคตของลูกนั่นเอง เป็นที่รับรู้กันว่าเฉินหลงมีข่าวคราวด้านผู้หญิงผ่านมาในชีวิตมากมาย หนึ่งในเหล่านั้นที่โด่งดังที่สุดคือข่าวเรื่องความสัมพันธ์ของเขากับเอเลนอู จนกระทั่งเธอให้กำเนิดลูกสาวคือแอตตาอู ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นั่นเอง เมื่อครั้งที่เฉินหลงอายุ เก้า ขวบ เขาได้มีโอกาสมาใช้ชีวิตอยู่ในเยาวราช กรุงเทพถึง สอง ปี